สวัสดีครับเดี๋ยวเราก็จะมาทำเฟรมนะครับเป็นกรอบไม้จากไม้พาเลทนะทำมาใส่ เลี่ยมกระจก กระจกเงา เจ ปี นะครับผม ซึ่ง กระจกอันนี้ก็ ความกว้างที่หกสิบนะ ความยาวอยู่ที่แปดสิบเซนติเมตรนะครับผม เราก็จะมาเลี่ยมเป็นกรอบไม้พาเลทแบบนี้นะครับผม นะครับผม เป็นเป็นกรอบไม้พาเลทนะอัดด้วยเกลียวปล่อยนะครับผม นะครับผม อัดด้วยเกลียวปล่อยอย่างนี้นะ ครับผม ก็คือตัดชนนะครับผมแล้วก็ จะมีไม้อ่า แปะเข้าสี่สิบห้าทับหน้าอีกทีนึงนะครับผม จะเป็นลักษณะนี้นะครับผม ตอนแรกผมทำเป็นลักษณะแบบอ่าเข้ามุมแบบนี้นะครับผม แล้วก็บังใบข้างในซึ่งกระจก กระจกมันมีน้ำหนักมากครับผมมาคิดดูอีกทีว่าโดยธรรมชาติไม้พาเลทจะเนื้อมันจะไม่ไม่แน่นไม่แข็งเท่าไหร่นะครับผมไม่เหมาะกับงานที่รับน้ำหนักมากๆนะครับผม ดังนั้น กรณีที่จะมาตัดปากสี่สิบห้าแล้วก็ ดูดเกลียวปล่อยครับ มันก็ยังไม่แข็งแรงพอนะครับผมสำหรับใน งานที่ว่าต้องทำเลี่ยมกรอบกระจกแผ่นใหญ่ๆอย่างนี้มีน้ำหนักสูงๆนะครับ ไม่แนะนำนะครับผม ผมก็เลยใช้วิธีอ่า การตัด ตัดแล้วก็ชนดูดเกลียวปล่อยนะครับผม อย่างนี้นะครับ ตัดชนให้เป็นกรอบเฟรมสี่เหลี่ยมนะครับผม ดูดเกลียวปล่อยนะครับ นะครับผมแล้วเดี๋ยวก็เอาแล้วก็มาทำคิ้วแปะหน้าสี่สิบห้าอย่างนี้อีกที นะครับผม อย่างนี้จะ งานจะแข็งแรงกว่าครับ แล้วก็เรียบร้อยในระดับหนึ่งนะครับพอแปะหน้าไปแล้วมันก็จะดูสวยงามนะครับผม การตัดสี่สิบห้าตรงนี้ก็ ผมก็ใช้เลื่อยวงเดือนนะครับผม ก็อย่างนี้ฮะ เลื่อยวงเดือน ตั้งทำเป็นบล็อกสี่สิบห้าไว้นะครับผม แล้วก็นะครับเอามาอย่างนี้เดี๋ยวผมจะลองตัดให้ดูนะครับ อันนี้ก็คือไม้ที่เราตัดเมื่อกี้นี้ครับผมแล้วเราก็จะมาลองเทียบดูก็ได้ประมาณนี้ฮะ อาจจะมีห่างมากเล็กห่างนิดหน่อยครับอาจจะต้องใช้อ่าใช้กบใช้สิ่วแต่งแต่ถ้าไม่ไม่ได้คิดอะไรมากก็ถือว่าโอเคแล้วครับผม นะครับเดี๋ยวเราจะมาประกอบอ่า กรอบเฟรมคิ้วด้านหน้านะครับผมส่วนที่เข้าปากสี่สิบห้านะครับผม โดยการใช้แม็กนะครับผมแล้วก็ ใช้กาว ทานะครับผม ไปเรื่อยๆตัดไป อ่านี่เราก็จะมายิงด้านข้างกัน ตอนแรกต้องทาตามเลย ตอนแรกเราต้องทากาว ตรงช่วงมุมนี้ก็รอยต่อสี่สิบห้าจุดท้ายเยอะหน่อยนะครับ ทาปากสี่สิบห้าด้วยยิ่งดีครับเพื่อความแข็งแรง นะครับว่าตรงตรงปากนี่ต้องทากาวด้วยนะครับผม แล้วก็มุมนี้ด้วยนะครับผม มันจะมีกาวอยู่ครับผม ครับก็หลังจาก ทำการขัดไปแล้วนะครับผม ก็จะได้จะประมาณนี้นะครับผม ครับ อันนี้ก็เป็นส่วนด้านหลังนะ ครับ มันก็จะเป็นเหมือนบางใบนะครับผมเดี๋ยวจะเอากระจกวางนะครับแล้วก็จะมีแผ่นไม้อัดมาวางทับอีกทีนะครับผม ครับอ่านี่คือด้านหลังอ่ากรอบเฟรมกระจกนะครับผมผมก็ใช้อ่า ไม้ โอ เอส บี นะครับผมมาเป็นตัวแปะหลังนะ ครับเดี๋ยวผมก็จะทำเป็นไม้อ่า ลักษณะแบบ เฉียงๆแบบนี้ครับ แล้วก็ดูดเกลียวปล่อยนะครับผม ซึ่งมันจะบังคับให้ไอ้ไอ้ไอ้สองชิ้นเนี้ยมันมันไม่ไม่มันตึงไอ้สองชิ้นเนี้ยไม่ให้ออกจากกันแล้วก็เป็นตัวกดไม่ให้ไม้อัดนี้ หลุดออกมาด้วยครับผม เราก็จะมาเอา trimmer นะครับผมลบมุม ขอบตรงที่เป็นคิ้วเข้าปากสี่สิบห้านะครับผม ครับ ก็ประมาณเนี้ยครับผม กระจก เข้าปากสี่สิบห้าไว้ นี่ก็เกลียวปล่อยดูดนะครับ ก็ทำแบบนี้ครับ แล้วนี่ก็ ตีลบมุมด้วย trimmer นะครับผม ลบมุมสี่สิบห้าเล็กน้อยนะครับไม่ให้ คม ไม่ให้มุมไม้มันคมนะฮะ ก็มาประมาณนี้ครับงาน DIY เป็นบ้านเนี่ยครับก็ เสร็จแล้วครับผม ส่วนที่เหลือก็ติด ตัวแขวน นะครับผม นี่คือด้านหลังของ กรอบเฟรมกระจกนะ เป็นกระจก หนึ่งหุ่นนะครับผม ด้านหลังนี่ผมก็จะเอาเอากระจกใส่แล้วก็ไม้อัด โอ เอส บี แปะเข้าไป แล้วก็เอาตัวนี้ล็อกไว้นะครับผมไอตัวค้ำฉากนี่ข้อดีก็คือว่าเขาเขาล็อกไม่ให้ไม้อัดออกมาดิ้นออกมาแล้วก็ ค้ำฉากไว้นะครับผม เพิ่มความแข็งแรงให้ ก็ทำอย่างนี้ทั้งสี่ด้านนะ ครับผมเงานะ นี่นะครับผม อ่า จะเป็นไม้สองแผ่นนะครับ อันนี้จะเป็นตัวคิ้วมันนะครับผมเอามาแปะ แต่จริงๆแล้วโครงสร้างมันคือเป็นเป็นกรอบรูปเหมือนกรอบสี่เหลี่ยมนะครับผมตัดแล้วก็ชน นี่ก็เป็นเกลียวปล่อยนะครับดูด นะครับแล้วก็ เอาไม้คิ้วมาแปะหน้าเป็นสี่สิบห้านะครับผม เห็นไหมครับ เนี่ยครับ สี่สิบห้าหมดทุกมุมนะสี่ด้านเลย ก็จะประมาณนี้ครับเป็นการทำแบบง่ายๆ งาน DIY นะ ครับผมเพื่อนๆก็สามารถทำได้นะครับ เพราะว่าขั้นตอนมันไม่ได้ยากเท่าไหร่แต่ต้องคำนึงถึงความแข็งแรงนิดนึงนะครับผมเพราะว่า กระจกอันนี้มันหนักนะหนักจริงๆเลย เดี๋ยวผมจะลองทดสอบว่าประมาณกี่โล ประมาณอ่า ถ้า เจ็ดแปดโลได้อะ ครับผม จากที่ผมลองยกดูนะครับผม ก็ ส่วน เหลือก็เหลือติดอ่าไอตัวหูแขวนนะครับผม แค่นี้ก็คือเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ทำสีนะครับผมก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับผมนะครับ กรอบรูปง่ายๆครับผมเพื่อนๆก็ทำได้ครับ สวัสดีครับ